สวัสดีครับ ผมชื่อรีดูวัน บือราเฮงนะครับ เรียนอยู่คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่ 2 นะครับ วันนี้ผมจะมา ทดสอบการอ่านออกเสียงร้อยแก้วนะครับ แบบอ่านที่ 1 ข่าวในพระราชสำนัก วันที่ 3 มีนาคม 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ทรงข้อพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐบัลแกเรีย ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐบัลแกเรีย ซึ่งตรงกับวันที่ 3 มีนาคม 2568 ความว่า พณท่านนายรูเมน ราเดฟ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐบัลแกเรีย กรุงโซเฟีย ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐบัลแกเรีย ข้าพเจ้าขอส่งคำอวยพร ความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความสำเร็จและความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวบัลแกเรีย ความสัมพันธ์ที่มีมายาวนานระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐบัลแกเรียในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์อย่างแท้จริงถึงความเข้าใจอันดีและความร่วมมือที่เจริญงอกงาม ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะยังคงมุ่งมั่นร่วมกันในการพัฒนาและขยายความร่วมมือในด้านการค้า การลงทุน การท่องเที่ยว และความร่วมมือทางวิชาการ ทั้งในระดับทวิภาคี และในกรอบอาเซียนสหภาพยุโรป เพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว แบบอ่านที่ 2 ประกาศหรือแถลงการณ์ แถลงการณ์สำนักพระราชวัง เรื่องสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปรับการถวายฝึกทำกายภาพบำบัดพระบาทและข้อพระบาทซ้าย ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ตามที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์อัครราชกุมารี กรม พระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระอาการปวดที่พระบาทและข้อพระบาทซ้าย จึงเสด็จไปทรงเข้ารับการผ่าตัดพระบาทและข้อพระบาทซ้าย ประกอบด้วยการผ่าตัดย้ายพระนหารูที่อุ้งพระบาท การผ่าตัดเชื่อมส่วนกระดูกข้อต่อโคนพระอังคุฐพระบาท การผ่าตัดยืดกระดูกพระประสนีส่วนหน้า และการผ่าตัดเลื่อนกระดูกพระประสนีส่วนหลัง ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 นั้น คณะแพทย์ได้ถวายการตรวจพิเศษทางรังสีวิทยา เพื่อติดตามการรักษาหลังการผ่าตัดครบ 2 เดือน ด้วยการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ผลการตรวจพบว่าพระปาทัด ที่ได้รับการผ่าตัดมีการสมานตัวเป็นไปตามแผนการรักษา ไม่พบภาวะแทรกซ้อน และขอให้ทรงงดพระกรณียกิจระยะหนึ่ง เพื่อถวายการฝึกทำกายภาพบำบัด ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 1 ตุลา พุทธศักราช 2567 แบบอ่านที่ 3 ข่าวในประเทศไทย คุม 93 แก๊งคอลเซ็นเตอร์สอบฟัน 4 ข้อหาฝากขัง 5 มีนาคม วันนี้พลตำรวจโทไตรรงค์ ผิวพรรณ ผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเปิดเผยว่า ขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างสอบปากคำผู้ต้องหาในกระบวนการคอลเซ็นเตอร์ที่ทางการกัมพูชาส่งมอบตัวให้ทั้ง 93 คนจากหมายจับทั้งหมด 102 หมายจับ ในจำนวนนี้พบว่ามีหมายจับของผู้ต้องหาระดับปฏิบัติการชาวจีน 2 หมาย แต่ทั้งสองคนได้หลบหนีไปแล้ว ส่วนอีก 100 หมายจับที่เหลือพบเป็นผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้ 7 คน เบื้องต้นตำรวจได้ส่งตัวทั้ง 7 คนไปดำเนินคดีตกค้างตามหมายจับยังสถานีตำรวจท้องที่ ก่อนจะนำตัวกลับมาดำเนินคดีเพิ่มเติมอีกครั้ง สำหรับช่วงเช้าจะมีการสอบปากคำกลุ่มผู้ต้องหาหญิง 48 คน ซึ่งถูกควบคุมตัวอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก่อน ส่วนผู้ชายอีก 45 คน ถูกแยกไปคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี และสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง ทั้งนี้จะมีการทยอยนำทั้งหมดมาสอบปากคำที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตลอดทั้งวัน จนกว่าจะมีการคุมตัวส่งฝากขังศาลอาญารัชดาในวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ช่วงบ่าย พร้อมแจ้ง 4 ข้อหาเบื้องต้นคือ มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ เป็นอั้งยี่ซ่องโจร ร่วมกันนำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ และร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และหากบุคคลใดกระทำความผิดอื่นเพิ่มเติม ก็จะดำเนินคดีแบบรายคดี แบบอ่านที่ 4 สารคดี ตระการตาชีวิตสัตว์แห่งเทือกเขา High Life in the Dead Mountain สารคดีตระการตาชีวิตสัตว์แห่งเทือกเขามรณะ จะพาเราไปทำความรู้จักกับเทือกเขาโฟเทส เกเบียเกอร์ หรือเทือกเขามรณะแห่งประเทศออสเตรีย ซึ่งได้ชื่อนี้มาจากสภาพภูมิประเทศที่เคยเป็นภูเขาหินปูนเปล่าเปลือยไร้ชีวิต แต่เมื่อเวลาผ่านไปชีวิตได้คืบคลานเข้ามาจับจองพื้นที่จนมีความหลากหลายทางธรรมชาติ พบกับสัตว์ชนิดต่างๆแห่งแดนมรณะแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นนกทามิแกนที่เปลี่ยนสีขนพรางตัวตามฤดูกาล ชามัวผู้ชื่นชอบอากาศหนาวเย็นและเล่นหิมะเหมือนเด็กๆ ไก่ป่าแบล็กกราวกับการเริงระบำในฤดูผสมพันธุ์ อัลไพเนียวกับการเป็นนักรักจอมพลิ้ว แมงโหย่งรูปร่างประหลาดหลากชนิด และสัตว์ป่าอีกมากมาย รวมไปถึงมนุษย์ที่ใช้ดอกนาร์ซิสซัสป่ามาประดับในเทศกาล การปรับพื้นที่ป่าเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ และช่วยปลาวางไข่แพร่พันธุ์ ซึ่งล้วนแต่รักษาความหลากหลายทางธรรมชาติ จนก่อเกิดเป็นปาฏิหาริย์แก่เทือกเขามรณะแห่งนี้ ติดตามชมรายการท่องโลกกว้าง วันจันทร์ที่ 1 กรกฎาคม 2567 เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 50 นาที ทางไทย PBS หรือรับชมผ่านทีวีออนไลน์ทาง www.thaipbs หรือ .or.th/live